สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อเป็นแกนหลักของหลายอารยธรรมทั่วโลกเลยนะครับ นั่นก็คือ ตำนานการสร้างโลกนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบเรื่องเล่าจากหลากหลายวัฒนธรรมเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ลองมาดูกันว่า คนสมัยก่อนเนี่ยเขามองภาพจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งจักรวาล โลก แล้วก็มนุษย์เราเนี่ยไว้อย่างไรบ้าง แล้วเรื่องราวพวกนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็เอ่อวิถีที่พวกเขามองโลกกันแน่ เคยเอะใจไหมครับว่าทำไมเรื่องเล่าทำนองนี้ แบบว่าการสร้างโลกเนี่ยมันมีอยู่ในแทบจะทุกวัฒนธรรมเลย มันน่าจะตอบสนองความสงสัย หรือความต้องการพื้นฐานอะไรบางอย่างของมนุษย์เราแน่ๆ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กัน
ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยนะคะ คือแม้ว่าจะมาจากคนละที่คนละเวลาเนี่ย แต่ว่าตำนานเหล่านี้กลับมีเอ่อโครงสร้างหรือแกนบางอย่างที่คล้ายๆ กันอย่างน่าแปลกใจเลยค่ะ อย่างเช่นแบบว่าการเริ่มต้นจากความว่างเปล่า หรืออาจจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างพลังต่างๆ ซึ่งมันก็สะท้อนความพยายามของมนุษย์นะคะ ที่จะทำความเข้าใจโลก แล้วก็หาที่ทางของตัวเองในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่นี้
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตำนานแรกกันเลยไหมครับ จากฝั่งตะวันออกกันเลย ตำนานจีนเรื่องของพานกู่นะครับ ผู้แยกฟ้าแยกดิน เรื่องมันเริ่มจากเอ่อสภาวะก่อนที่จะมีโลกใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าเหมือนไข่ฟองใหญ่ ข้างในมีแต่ความแบบวุ่นวายของพลังงานดำขาวปนกันหมด ที่เรียกว่าความว่างเปล่าที่ปกคลุมด้วยหมอกควันดำขาว และในไข่ใบนั้นเนี่ย เทพพานกรูก็นอนหลับอยู่ โห ต้องหมื่นแปดพันปีเลยนะครับ พอตื่นขึ้นมาแบบคงจะอึดอัดมาก ก็เลยคว้าขวานประจำตัวมา ผ่าไข่ใบนั้นออก ส่วนที่เบาๆ ใสๆ ก็ลอยขึ้นไปเป็นฟ้า
ใช่ค่ะ ส่วนที่หนักๆขุ่นๆ ก็จมลงมากลายเป็นแผ่นดิน
ครับ แล้วยังไงต่อครับ ผ่าแล้วจบเลยไหม
อ๋อ ยังค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก คือพานกู่ไม่ได้แค่ผ่าแล้วจบนะคะ ตำนานเขาเล่าว่าท่านต้องยืนค้ำฟ้ากับดินที่เพิ่งแยกกันไว้อีก ตั้ง หมื่นแปดพัน ปีเนี่ย เพื่อไม่ให้มันกลับมาติดกันอีกนะคะ ร่างกายท่านก็สูงขึ้นสูงขึ้นตามระยะห่างระหว่างฟ้ากับดินไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายพอฟ้าดินมันอยู่ตัวแล้ว พานกู่ก็เหมือนหมดแรงค่ะ ล้มลงแล้วก็สิ้นชีพไป
อ้าว สิ้นชีพไปซะงั้น
แต่ว่าค่ะ การสิ้นชีพของท่านนี่แหละ คือการสร้างที่สมบูรณ์แบบเลย เพราะว่าร่างกายของท่านทั้งหมด กลายสภาพเป็นส่วนต่างๆ ของธรรมชาติไปเลยค่ะ ลมหายใจกลายเป็นลม เป็นเมฆ เสียงก็เป็นฟ้าร้อง ตาซ้ายเป็นพระอาทิตย์
โอ้
ตาขวาก็เป็นพระจันทร์ เลือดเป็นแม่น้ำลำธาร ขนตามตัวก็เป็นป่าไม้ ต้นไม้ใบหญ้า เหงื่อก็กลายเป็นฝน แนวคิดนี้มันสะท้อนปรัชญาหยินหยางชัดเจนมากเลยนะคะ คือเรื่องความสมดุล การแปรเปลี่ยนของพลังคู่ตรงข้าม แล้วก็ยังแสดงให้เห็นด้วยว่าทุกสิ่งในธรรมชาติ รวมถึงมนุษย์เราด้วยที่เทพีนาวามาปั้นจากดินทีหลังเนี่ย ทั้งหมดล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ไม่ได้แยกขาดจากกันเลย ร่างกายของเทพผู้สร้างก็คือโลกที่เราอยู่กันนี่เอง
โห การที่ร่างกายผู้สร้างกลายเป็นโลกโดยตรงนี้แบบ ภาพมันส่งพลังมากเลยนะครับ มันให้ความรู้สึกเชื่อมโยงที่ต่างไปเลยนะ ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆ ทีนี้จากแนวคิดเรื่องความสมดุลที่มาจากแหล่งเดียวเนี่ย เราลองขยับไปดูตำนานที่เน้นการต่อสู้ความขัดแย้งกันบ้าง ที่กรีกโบราณล่ะครับ เป็นยังไง
ทางฝั่งกรีกก็เริ่มจากความว่างเปล่าเหมือนกันค่ะ แต่เขาเรียกว่า chaos ซึ่งก็หมายถึงความว่างเปล่าที่มันไร้ระเบียบ ไร้รูปทรง จาก chaos นี่แหละค่ะ เทพีดั้งเดิมก็เกิดขึ้นมา หนึ่งในนั้นก็คือกายาเทพีแห่งแผ่นดิน แล้วกายาก็ให้กำเนิดอูรานอส เทพแห่งท้องฟ้า สององค์นี้ก็เป็นคู่ครองกัน มีลูกหลานเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งไททัน ไซคลอปส์ อสูรร้อยแขนก็มี
แต่เรื่องมันไม่ได้สงบสุขอย่างนั้นใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนอูรานอสจะไม่ค่อยชอบลูกตัวเองเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ อูรานอสนี่ทั้งเกลียดทั้งกลัวพลังของลูกๆ ยิ่งโดยเฉพาะพวกไททัน ก็เลยจับขังไว้ในครันของกายาทำให้กายาเจ็บปวดแล้วก็โกรธแค้นมาก จนในที่สุดไททันองค์สุดท้ายชื่อโครนอส ก็อาสารับอาวุธจากแม่ แล้วก็ลอบสังหารโค่นอำนาจอูรานอสผู้เป็นพ่อลงได้สำเร็จ
โหโค่นข้อตัวเองเลยสิครับ
แต่วัฏจักรนี้มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะโครโนสเองก็ได้รับคำทำนายเหมือนกัน ว่าจะถูกลูกตัวเองโค่นอำนาจ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการกลืนลูกทุกองค์ที่เกิดจากเทพีเรียลงท้องไปหมดเลย
อ้าว ทำเหมือนพ่อตัวเองเลยสิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่รีอาก็ซ่อนลูกคนสุดท้องคือซูสไว้ได้ทัน ส่งไปเลี้ยงดูแบบลับๆ พอซูสโตขึ้น ก็กลับมารวบรวมพี่น้องที่ถูกช่วยออกมาจากท้องพ่อได้ แล้วก็ทำสงครามใหญ่กับพวกไททัน จนสุดท้ายก็ชนะ ซูสก็เลยได้เป็นราชาแห่งทวยเทพครองโอลิมปัส แล้วก็สถาปนาความเป็นระเบียบ หรือคอสมอส ขึ้นมาแทนที่ความโกลาหลเดิม จะเห็นว่าแก่นหลักของตำนานกรีกเลยก็คือ เรื่องการสืบทอดอำนาจที่มันต้องผ่านความขัดแย้งนี่แหละค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนผ่านจากความไร้ระเบียบไปสู่ระเบียบ ซึ่งเป็นธีมสำคัญมากๆ ที่ส่งอิทธิพลต่อแนวคิดตะวันตกเยอะเลย
ต่างจากพานกุที่สร้างแบบสันโดษมากๆเลยนะครับ อันนี้คือแย่งชิงอำนาจกันรุ่นต่อรุ่นจริง ๆ คราวนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งบ้างที่น่าจะคุ้นเคยกันดีคือตำนานการสร้างโลกตามความเชื่อ เอ่อศาสนาคริสต์จากพระคัมภีร์ปฐมกาลเจเนซิส อันนี้เล่าต่างออกไปเลยใช่ไหมครับ
แตกต่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะหัวใจหลักของตำนานนี้ คือแนวคิดพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด หรือ monotheism นะคะ เรื่องราวเขาบรรยายว่าพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์ แผ่นดินโลก แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นสำเร็จใน หก วัน ด้วยพระดำรัสหรือพระประสงค์ของพระองค์เองเลย
ครับ ไล่เรียงกันไปเลยใช่ไหมครับ วันแรกสร้างแสงสว่างแยกกลางวันกลางคืน วันที่สองสร้างฟ้าแยกน้ำเบื้องบนเบื้องล่าง วันสามรวมน้ำเกิดทะเล แผ่นดินแห้งสร้างพืช วันสี่สร้างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวต่างๆ วันห้าสร้างสัตว์น้ำนกในอากาศ จนถึงวันที่ หก ที่สร้างสัตว์บก แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างมนุษย์อดัมกับเอวาตามพระฉายาของพระองค์
ถูกต้องค่ะ แล้ววันที่ เจ็ด พระเจ้าก็ทรงพักผ่อนจากการงานทั้งหมด จุดเน้นของเรื่องนี้คือ พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างที่อยู่เหนือกว่าแล้วก็แยกออกจากสิ่งที่ถูกสร้างอย่างชัดเจน พระองค์สร้างทุกอย่างด้วยแผนการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และอีกประเด็นที่สำคัญมาก คือการมอบหมายให้มนุษย์มีบทบาทพิเศษในการครอบครองแล้วก็ดูแลโลกนี้ในฐานะตัวแทนของพระองค์ ซึ่งเป็นมุมมองความสัมพันธ์ ระหว่างผู้สร้างสิ่งสร้างแล้วก็มนุษย์ที่เอ่อแตกต่างจากตำนานที่เราคุยกันมากก่อนหน้านี้แบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ
นั่นสิครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างกับสิ่งที่ถูกสร้างนี่ ดูจะต่างกันมากในแต่ละตำนาน จากพระเจ้าผู้สร้างตามพระประสงค์ ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทางเหนือสุดขั้วบ้าง ที่สแกนดิเนเวีย ตำนานนอร์สของชาวไวกิ้ง เรื่องนี้เริ่มต้นยังไงครับ เห็นว่าก็มาจากความว่างเปล่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เริ่มต้นจากกินนุงกับ ซึ่งเป็นห้วงอวกาศอันว่างเปล่า แต่ความว่างเปล่านี้ไม่ได้นิ่ง ๆ นะคะ มันถูกขนาบข้างด้วยสองดินแดนที่สุดขั้วเลย ทางเหนือคือนิฟเฟลไฮม์เป็นดินแดนน้ำแข็ง หมอก ความหนาวเย็นยะเยือก ส่วนทางใต้คือมูสเปลไฮม์อันนี้เป็นดินแดนแห่งไฟ เปลวเพลิง ความร้อนระอุ
น้ำแข็งกับไฟมาเจอกัน เออ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
แน่นอนค่ะ พอไอเย็นจากนิฟเฟลไฮม์มาปะทะกับลมร้อนประกายไฟจากมูสเปลไฮม์ตรงกลางกินนุงกับ ก็เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยาดน้ำแล้วก็ก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิตแรกขึ้นมา คือยักษ์น้ำแข็งตนแรกชื่อว่าโยเมีย พร้อมๆกันนั้นก็เกิดวัวยักษ์ชื่อออซุมลาขึ้นมาด้วย น้ำนมจากวัวนี่ก็หล่อเลี้ยงโยเมีย ส่วนตัววัวเองก็เลียก้อนน้ำแข็งเกลือเพื่อประทังชีวิต จนกระทั่งการเลียเนี่ยมันเผยให้เห็นร่างของเทพองค์แรก บูรีที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง
โห กำเนิดมาแบบนี้ แล้วเรื่องราวมันไปไงต่อครับ กลายเป็นโลกได้ยังไง
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ อืม น่าสนใจแล้วก็สะท้อนโลกทัศน์ของชาวนอร์สมาก ๆ เลยค่ะ คือเหล่าเทพเจ้าที่สืบเชื้อสายมาจากบูรี หรือก็คือเทพตระกูลเอซีน ที่นำโดยเทพโอดินกับพี่น้องอะค่ะ พวกเขาทำสงครามแล้วก็สังหารโยเมีย ยักษ์ที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะ
เอ้า สังหารต้นกำเนิดตัวเองเหรอครับ แล้วแล้วจะสร้างโลกจากอะไรล่ะทีนี้
ก็จากร่างของโยเมียนั่นแหละค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ
สมองก็โยนขึ้นไปเป็นก้อนเมฆ แล้วใจกลางโลกที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็มีต้นแอชยักษ์อิกจาซิล ที่หยั่งรากแล้วก็แผ่กิ่งก้านเชื่อมโลกทั้งเก้าเข้าไว้ด้วยกัน แนวคิดหลักที่เด่นมากๆของนอสคือ การสร้างเกิดจากการทำลายล้างอะค่ะ หรือการสังเวยชีวิตเดิมเพื่อสร้างสิ่งใหม่ แล้วก็ยังสะท้อนวัฏจักรแห่งการต่อสู้ การเกิดดับ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของตำนาน แล้วก็วิธีคิดของชาวนอสเลย มันจะมีความแบบว่าดิบๆเถื่อนๆ แต่ก็ทรงพลังในแบบของมันนะคะ
พระเจ้าสร้างด้วยพระดำรัส หรือพานกู่ที่สลายร่างกลายเป็นธรรมชาติไปเลย คราวนี้ลองเดินทางไปทางตะวันออกอีกครั้ง ไปที่อินเดียกับตำนานฮินดูบ้างครับ เรื่องนี้มีจุดเริ่มต้นกับแนวคิดหลักยังไงครับ
ตำนานฮินดูเรื่องการสร้างโลกนี่มีหลายสำนวนนะคะ แต่กระแสหลักที่รู้จักอย่างเยอะๆเนี่ยเขาเล่าว่าในตอนแรกสุดเลย ก่อนจะมีอะไร มีเพียงเกษียรสมุทรหรือมหาสมุทรน้ำนมนะคะ ที่กว้างใหญ่ไพศาล ในความว่างเปล่านั้น องค์พระนารายณ์หรือพระวิษณุ เทพผู้คุ้มครองโลกกำลังบรรทมหลับอยู่บนพญาอนันตนาคราช
แล้วการสร้างมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เริ่มตอนที่มีดอกบัวผุดขึ้นมาจากพระนาภีหรือสะดือของพระนารายณ์ที่บรรทมอยู่นะคะ บนดอกบัวนั้นก็ปรากฏพระพรหมเทพผู้มีสี่พักประทับอยู่ พระพรหมนี่แหละค่ะ คือเทพผู้รับหน้าที่สร้างสรรค์ หรืออาจจะเรียกว่าประกอบสร้างมากกว่านะคะ คือสร้างโลก สวรรค์ มนุษย์สรรพสิ่งทั้งปวงขึ้นมา
ดูเป็นการเริ่มต้นที่สงบสวยงามนะครับ แต่เห็นว่าแนวคิดเรื่องเวลาในตำนานฮินดูนี้พิเศษมากเลยครับ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาก ๆ อย่างหนึ่งของปรัชญาฮินดูเลย คือแนวคิดเรื่องเวลาที่เป็นวัฏจักร cyclical time มันไม่ใช่เวลาแบบเส้นตรง ที่มีจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด แบบตำนานคริสต์หรือแม้แต่กรีกนอส ที่เหมือนจะมุ่งไปสู่จุดจบ เช่น Ragnarok แต่ฮินดูมองว่าจักรวาลกับเวลามันหมุนเวียนเป็นวงกลม ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
หมุนเวียนยังไงครับ
คือจักรวาลหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะดำรงอยู่เป็นเวลาหนึ่งมหากัปซึ่งก็จะแบ่งเป็นยุคย่อยๆ สี่ ยุค คือกริตยุค ไตรดยุค ทวาปรยุค แล้วก็กิลียุค คุณธรรมความดีงามมันก็จะเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ จากยุคแรกไปยุคสุดท้าย พอสิ้นสุดกิลียุค จักรวาลก็จะถึงเวลาแตกดับ ถูกทำลายล้างไปโดยพระศิวะ ก่อนที่พระพรหมจะเริ่มกระบวนการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง วนไปแบบนี้ ชั่วนิรันดร์เลยค่ะ มันก็เลยไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดที่แท้จริง มีแต่การเกิด ดับ เกิดใหม่ไม่รู้จบ เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็แตกต่างจากมุมมองเรื่องเวลาในวัฒนธรรมอื่น ๆ มากจริง ๆ ค่ะ
โห แนวคิดเรื่องเวลาหมุนเวียนนี่เปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าการสร้างไปเลยนะครับ มันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวจบ แต่เป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด สุดท้ายนี้ครับ เราลองกลับมามองใกล้ๆตัวเราบ้าง ในแถบอุษาคเนย์บ้านเรา ทั้งไทย ลาว เขมรเนี่ย มีตำนานลักษณะนี้บ้างไหมครับ แล้วมีลักษณะเฉพาะยังไงบ้าง
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายมาก ๆ ด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนการผสมผสานทางวัฒนธรรม ความเชื่อในภูมิภาคเรานี่แหละค่ะ บางตำนานก็ได้รับอิทธิพลจากพราหมณ์ฮินดูนะคะ อย่างเรื่องปู่สังกสายอสังกสีที่เป็นผู้สร้างโลกตามตำนานล้านนา หรือบางทีก็เล่าว่าโลกเกิดจากไข่ทองคำของพระอินทร์ หรือมีปลาอานนท์หนุนโลกเอาไว้
นอกจากอิทธิพลจากข้างนอกแล้ว ความเชื่อดั้งเดิมในท้องถิ่นล่ะครับ มีบทบาทไหม
มีบทบาทสำคัญมากค่ะ หลายตำนานพื้นบ้านเลย สะท้อนความเชื่อดั้งเดิมที่ผูกพันกับธรรมชาติ วิถีเกษตรกรรมอย่างลึกซึ้ง อย่างตำนานแถนของกลุ่มไทยลาว ที่เป็นเทพผู้สร้างฟ้าสร้างดิน หรือบางท้องถิ่นอาจจะเล่าว่าโลกเกิดจากน้ำ ดิน หรือพืชพันธุ์ อย่างตำนานน้ำเต้าปุง ที่เชื่อว่าคนกลุ่มแรกๆออกมาจากผลน้ำเต้า
น่าสนใจครับ
ค่ะ ลักษณะเด่นของตำนานแถบบ้านเราคือการผสมผสานหรือ syncretism อะค่ะ คือเอาความเชื่อหลากหลายมารวมกัน ทั้งพุทธ พราหมณ์ แล้วก็ความเชื่อเรื่องผี เทวดา หรือพลังเหนือธรรมชาติดั้งเดิม หรือ animism ตำนานมักจะเน้นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันมากๆ ระหว่างฟ้า ดิน แล้วก็น้ำ ซึ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตของผู้คน แล้วก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การเคารพธรรมชาติอะค่ะ
ครับพอได้ฟังภาพรวมจากหลาย ๆ วัฒนธรรมแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า แม้จะพยายามตอบคำถามเดียวกันคือ เรามาจากไหน แต่คำตอบหรือเรื่องเล่าที่ออกมาเนี่ยมันต่างกันอย่างน่าทึ่งเลย ทั้งจุดเริ่มต้นก็ต่างกันไป มีทั้งไข่ ความว่างเปล่า น้ำ การปะทะของพลัง ผู้สร้างก็หลากหลาย ทั้งเทพองค์เดียว เทพหลายองค์ สืบทอดอำนาจกันมา หรือบางทีก็ไม่มีผู้สร้างชัดเจน กระบวนการสร้างก็มีทั้งการแยก การสลายร่าง การต่อสู้ พระประสงค์ หรือเป็นวัฏจักรไปเลย
ใช่ค่ะ ความหลากหลายเนี้ยมันสะท้อนโลกทัศน์ ค่านิยม แล้วก็บริบททางสังคม วัฒนธรรมที่ต่างกันไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิด เราอาจจะเห็นคำถามหรือความต้องการบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังตำนานเหล่านี้ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสากลร่วมกันอยู่นะคะ
หมายความว่ายังไงครับ ช่วยขยายความนิดนึงครับ
ก็หมายความว่าตำนานเหล่านี้มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่อธิบายว่าโลกมาจากไหนในเชิงกายภาพเท่านั้น แต่มันยังตอบสนองความต้องการที่ลึกซึ้งกว่านั้นของมนุษย์ด้วยค่ะ เช่น ความต้องการความเป็นระเบียบท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของธรรมชาติและชีวิต หรือความพยายามที่จะหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ การทำความเข้าใจพลังอำนาจที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และที่สำคัญคือการกำหนดตำแหน่งแห่งที่แล้วก็บทบาทของมนุษย์ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลโลกตามประสงค์ของพระเจ้า เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เกิดจากร่างเทพ หรือเป็นผู้ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนไปในวัฏจักรของการเกิดดับก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับว่ามนุษย์แต่ละกลุ่ม แต่ละวัฒนธรรม พยายามสร้างแผนที่ความหมายของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้เข้าใจโลกแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ นานา
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเผชิญหน้ากับคำถามใหญ่ ๆ ของการมีอยู่ หรือ existential questions นะคะ ผ่านภาษาของเรื่องเล่าสัญลักษณ์ ซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่ทรงพลังแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้มากกว่าคำอธิบายแบบวิทยาศาสตร์เพียว ๆ ด้วยซ้ำไปนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณที่พาเราสำรวจเรื่องราวเหล่านี้ครับ วันนี้เราได้เห็นภาพความหลากหลาย ความลุ่มลึกของจินตนาการมนุษย์ในการตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับจุดกำเนิดจริง ๆ งั้นผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับ คือนอกจากจะอธิบายว่าโลกกับจักรวาลมันเริ่มต้นอย่างไรแล้วเนี่ย คิดว่าตำนานการสร้างโลกที่เราคุยกันวันนี้มันตอบสนองความต้องการ หรืออาจจะความกังวลใจอะไรลึกๆ ของมนุษย์ที่อาจจะยังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้บ้าง และถ้าถ้าสมมติว่าเราจะสร้างตำนานการสร้างสำหรับยุคสมัยของเราเองเลยที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์มากมายแล้วเนี่ยตำนานนั้นมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง มันจะสะท้อนค่านิยม ความหวัง หรือความกลัวแบบไหนของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับ